สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มาเจอกับครูเอเหมือนเดิมนะคะครูเอชื่ออะไรเอ่ยครูเทวิญ บรรลือศักดิ์นะคะ นักเรียนจำให้ได้ด้วยนะคะอ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเที่ยวทั่วไทยนะคะ สาระย่อยวันนี้คือความหมายของการคมนาคม การคมนาคมคืออะไรคะนักเรียน การคมนาคมก็เหมือนกับการติดต่อกันในชุมชนนะคะ ท้องถิ่นต่างๆ เริ่มจากหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดและประเทศนะคะ การคมนาคมแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะคะ สาม ประเภทก็คือ หนึ่ง. ทางบก สอง. ทางน้ำ สาม. ทางอากาศอ่าสามทางนะคะ ทางบกก็คือ ทางรถไฟรถยนต์อ่ารถไฟกับรถยนต์นะคะ ทางน้ำก็มีทางแม่น้ำลำคลอง ทางชายฝั่งทะเลนะคะ ทางอากาศก็คือเครื่องบินภายในประเทศและระหว่างประเทศนะคะอ่าตอนนี้นักเรียนมาเรียนรู้คำศัพท์ด้วยนะคะ bus bus ก็คือรถประจำทางนะคะ train train รถไฟนะคะ sailing boat sailing boat ก็คือเรือใบนะคะ boat boat ก็คือเรือนะคะ helicopter helicopter นะคะ เครื่องบินนั่นเองใช่ไหมคะนักเรียนอ่าจำคำศัพท์ให้ได้ด้วยแล้วครูจะทบทวนอีกทีนะคะว่าการคมนาคมมีทางไหนบ้างอ่าจำให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนระวังตัวด้วยนะคะ พกแมสตลอดเวลานะลูกใส่ตลอดเลยนะคะ คุณครูเป็นห่วงนะคะ สวัสดีค่ะ